บทที่37เราไปทางซาวาไม่ได้แล้วล่ะแวว เสียงรามันพูดเพลียๆเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดพราวเต็มหน้าผากในตาทั้งคู่บอกความระโหยโรยราในจิตใจเต็มเปี่ยม มือทั้งคู่ของเขายังสั่นเทิ้มด้วยอารมณ์ล้ำลึกและความเจ็บปวดรวดร้าวเมื่อจัดการฝังศพอามินุนและหลานชายกับมือตัวเองครู่ใหญ่ๆมานี่3 วันเต็มๆที่ต้องรออยู่ในป่าจนกว่ากองทหารที่เข้ามาสำรวจหมู่บ้านถอนกำลังกลับออกไป หลังจากได้จัดการเผาบ้านเรือนทุกหลังจนราบคาบลงกับดินไม่เหลือแม้แต่ซาก ตอนแรก ผมคิดจะเข้าดักกาทางนั้นมีเรือข้ามฟากเดินในแม่น้ำจากซาวาไปดักกาจ่ายคนเรือสัก70 ตากะ ก็คงมีคนพาเราล่องขึ้นไปได้แต่ลงอีรูปนี้เราต้องเดินวกลงทางใต้เสียแล้วเขาล้างมือในลำห้วยแล้วหันมามองหล่อน คริมาผายผอมซูบซีดจนน่าสงสารด้วยไม่ได้อาหารการกินเป็นเวล่ำเวลาตามสมควร ยังดีที่หล่อนแข็งแรงไม่เจ็บป่วยเหมือนเมื่อเดินทางใหม่ๆ เขาดึงกระดาษที่พับอยู่ในกระเป๋าขึ้นมากางบนดินแห้งๆเราจะต้องลงไปให้ถึงหมู่บ้านดีเลตรงนี้ไงแววอยู่ในแขวงตำบลโนอัคฮาลีจากเดลีไปดักกาก็ราวๆ75 ไมล์เท่านั้นถ้าเราเดินสัก3 ไมล์จากหมู่บ้านก็จะถึงสถานีรถไฟ รถไฟหรือคะ คริมาแย้งอ่อยๆ เราไม่มีทางเลือกเขาตอบเสียงเข้มจัด แล้วกลับทอดเสียงอ่อนโยนลงในที่สุด ผมจะต้องไปให้ถึงดักกาให้ได้ นี่นะ จากสถานีรถไฟจะมีรถเข้าไปที่จันปุระแล้วเราจะต่อเรือกลไฟไปตามแม่น้ำเมกนะ รามันอธิบายพลางลากดินสอไปพลาง พอถึงจุดนี้เราจะต้องอาศัยรถประจำทางเกวียนอะไรก็แล้วแต่จนกว่าจะถึงท่าเรือตรงนี้ยังไงคุณมีเรือเข้ามาถึงดักกาพอดี คุณแน่ใจหรือคะ ว่าจะปลอดจากทหารที่กำลังตรวจตามหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ รามันถอนใจเฮือก ไปกันเถอะอย่ารอช้าอยู่เลย คริมาส่งมือให้เขาจับ แล้วถูกรามันดึงตัวเข้ากอดนิ่งๆชั่วครู่เสียงของเขาแหบพร่าเมื่อกล่าวว่า ผมไม่เหลือใครอีกแล้วนอกจากคุณคนเดียว เกือบค่ำรามันจึงหยุดเดินลำน้ำตรงหน้าสงบเงียบไม่มีแม้แต่สัตว์หรือนกกาสักตัว มันเงียบเชียบเสียจนคริมาใจไม่ดีถึงอย่างนั้นหล่อนก็ยังดีใจที่พบลำน้ำสายนี้มีบ้านในดงไม้นู่น รามันชี้ให้ดู จริงๆอย่างเขาว่า ด้วยหล่อนเห็นควันไฟลอยอ้อยอิงขึ้นมาจากหมู่ไม้ที่เป็นดงทึบข้างหน้า ตลอดทางที่เดินผ่านมาสะพานข้ามลำน้ำต่างๆถูกระเบิดเสียหายเป็นส่วนใหญ่ ภาพเหล่านั้นบอกให้รู้ว่า กองทหารได้ผ่านเลยมาจนถึงบริเวณนี้นั่นเอง รามัน คริมาพลิกตัวร้องออกไปเต็มเสียงแล้วหล่อนก็หลับตาแน่นหันหลังให้ลำแม่น้ำตรงหน้า เนื้อตัวสั่นเทิ้มรามันหันขวับ แล้วรวบตัวหล่อนไว้กับอกเสียงพึมพำตามมาว่า เดินต่อไปก่อนแวว หล่อนรับคำสั่งไม่พยายามหันไปมองภาพในแม่น้ำที่ผ่านสายตาไปหยกหยก ถึงอย่างนั้นคริมาก็ยังติดตา ซากศพไม่ใช่ศพเดียวแต่มากกว่า 4-5 ขึ้นไป ลอยคว่ำหน้ามาตามสายน้ำข้างหน้านั่นเอง ความทารุณโหดร้ายอยู่ไม่ไกลนี่เอง ควันไฟที่รามันเห็นลอยอ้อยอิงอยู่นั้นมาจากกระท่อมเล็กๆในแมกไม้จริงๆเจ้าของเป็นผู้หญิงแก่ๆหน้าตาหมองเศร้าและร้องไห้รำพันด้วยภาษาเบงกาลีกับรามันพักใหญ่ ก่อนจะชี้ไปยังลำน้ำที่อยู่ด้านหลังกระท่อมออกไป มือเหี่ยวย่นของหญิงชรา ทั้งคู่นั้นสั่นเทาเมื่อรามันหยิบเงินส่งให้พลางหันมาบอกคริมาว่า ลูกสาวของแกสองคนหายไปตอนทหารเข้ามาค้นหาพวกมุกตีบาฮินีที่นี่แกจะทำบาต้าให้กินมีข้าวพอหุงให้เราด้วยหลังกระท่อมนี่มีลำห้วยน้ำสะอาดพอจะอาบได้ตามผมมาคริมาถอนใจเฮือก ภาพในแม่น้ำที่ผ่านไปเมื่อครู่ยังเขย่าหัวใจหล่อนจนบัดนี้ น้ำในลำห้วยหลังกระท่อมของแม่เฒ่าอาซิยะค่อนข้างใสและเย็นฉ่ำ เมื่อคริมาค่อยๆหย่อนตัวลงแล้วปล่อยให้น้ำเย็นค่อยๆท่วมท้นขึ้นมาตามเนื้อตัวจนกระทั่งถึงคอ ใบหน้าและผมเผ้า ความเมื่อยล้าที่แทรกอยู่แทบทุกอนูบนร่างกายค่อยๆหายสิ้น รามันคงรู้สึกไม่ต่างกันนัก ด้วยหล่อนเห็นสีหน้าสีตาของเขาดูแจ่มใสขึ้น แม้ในตาจะยังหมองจัดด้วยเรื่องที่ผ่านมาหยกๆก็ตาม คริมาขึ้นจากน้ำ สารีผืนที่หล่อนใช้ห่ม ทับอยู่ชั้นนอกถูกซักแล้วตากเอาไว้กับพุ่มไม้ใกล้ๆ ผ้าบางๆอย่างนี้กับอากาศร้อนอ้าวนิดๆและลมดึกคงแห้งได้ไม่ยากนัก ทั้งเนื้อทั้งตัวของหล่อนเหลือเพียงผ้าที่นุ่งชั้นในซึ่งยาวกรอมเท้าและมีน้ำหนักมากกว่ากับเสื้อตัวจ้อยที่สั้นเพียงใต้ทรวงอก ผมเปียกลู่แต่หน้าใสสะอาดไม่ขมุกขมอมเช่นเมื่อครู่ รามันมองภาพนั้นอย่างเอ็นดูหล่อนเปียกโชกไปทั้งตัวและนั่งกอดเข่าอยู่บนก้อนหินท่าทางเหมือนจะให้ลมเป่าเนื้อเป่าตัวให้แห้งหมาดไปเอง เขาเองก็อยู่ในสภาพไม่ต่างกันเท่าไรนัก ยังดีที่นางอาศิยะให้ผ้านุ่งของสามีที่ยังไม่กลับจากดักกาให้หยิบยืม เขากลับเข้าไปในกระท่อมแล้วกลับออกมาด้วยผ้าผืนกว้าง นั่งเถอะ เขาบอกแล้วลงมือเช็ดผมหล่อนด้วยผ้าผืนนั้นก่อนจะบอกต่อไปว่าที่นี่ยังไม่ปลอดภัยนักเหมือนกัน ถ้าจำเป็นเราจะต้องออกไปเดินแต่เช้ามืดเลยทีเดียวยังวางใจอะไรใครไม่ได้ทั้งนั้น บาต้าที่นางอาศิยะทำให้กินก็คือมันต้มที่เอามายีแล้วผสมพริกตำใส่หัวหอมน้ำมันเกลือก่อนจะผัดรวมกันอีกทีกินกับข้าวหุงใหม่ๆนั่นเอง เสียงรามันส่งภาษาพื้นบ้านกับหญิงชราเจ้าของกระท่อมค่อยๆเบาลงทุกทีในความรู้สึกของคริมา หล่อนพยายามจะเบิกในตาขึ้นหลายครั้งแล้วก็ทนความง่วงไม่ไหว รามันหันมามองแล้วต้องถอนใจเฮือก ภาพของหล่อนที่คุดคู้อยู่ข้างตัวเขาบนพื้นกระท่อมที่ค่อนข้างสกปรกทำให้เขานึกไปถึงช่วงเวลาหลายๆวันที่ผ่านมา ผิวขาวผ่องนวลเนียนของหล่อนมีรอยแดงๆจากยุงในป่าที่ไม่อาจป้องกันได้ นางอาศิยะช่วยกางมุ้งให้ที่มุมแคบๆในกระท่อมนั่นเอง กลิ่นเหม็นอับโชยมาเข้าจมูกเมื่อรามันจัดแจงพาหล่อนเข้าไปนอนที่นั่นแล้วค่อยๆเอนกายลงนอนข้างๆหล่อนอย่างระมัดระวัง ตะเกียงน้ำมันดับวูบลงทั่วทั้งกระท่อมมืดสนิท รามันผ่อนลมหายใจช้าๆในตาจับเพดานมุ้งที่รางเรือนอยู่ในความมืด ลมพัดผ่านช่องหน้าต่างที่ใช้ไม้ค้ำตรงหัวนอนเขาพอดิบพอดี เสียงคริมาพึมพำอะไรบางอย่างก่อนจะเงียบหายไป รามันเอื้อมมือไปโอบร่างคนข้างๆมากอดไว้นิ่งๆความอ่อนเพลียเมื่อยล้าจากการเดินทางตลอดวันคืบคลานเข้ามาหาเขาอีกครั้ง จวนเจียนจะผล็อยหลับนั่นแหละเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นแน่ใจเสียจนไม่ต้องสงสัย เสียงที่ผ่านมาเข้าหูจากภายนอกนั้นต้องไม่ใช่อะไรอื่นแวว เขากระซิบเรียกหล่อนพลางขยับตัวเบาๆคริมาก็ลืมตาทันทีลุกขึ้นเร็วรามันกระซิบซ้ำมีคนมาที่นี่อาจเป็นทหารก็ได้ นางอาซิยะเองก็ออกมานอกกระท่อมเช่นกันป่าไม้ข้างหน้าดูดำมืดน่ากลัว รามันกระชับวงแขนที่โอบหล่อนไว้แน่นมีแสงไฟวับแวมและเสียงพูดแผ่วๆที่ชัดขึ้นทุกที พวกเบงกาลีเขา กระซิบขึ้นขณะเพ่งนัยน์ตาไปข้างหน้าเขม็งเพื่อจะจับใจความที่สนทนาได้บ้าง นางอาซิยะส่งภาษากับเขาอีกยืดยาวแล้วค่อยๆคลานออกมาจากพุ่มไม้ คริมานึกถึงภาพศพที่ลอยตามน้ำเมื่อหัวค่ำขึ้นมาอีกจนได้ แล้วหล่อนก็ซุกหน้าลงกับไหล่ของเขาเนื้อตัวทำท่าจะสั่นเทิมขึ้นมาทีเดียว แสงไฟนั้นมาจากตะเกียงรั้วจริงๆนั่นแหละ ตรงทางเดินป่าที่ตัดตรงจากดงไม้หลังกระท่อม มีผู้ชาย 3-4 คนเดินเร็วๆมายังที่ซึ่งเขาและหล่อนกำลังซ่อนตัวอยู่ อามาว รามันอุทานออกไปเต็มเสียงเมื่อเห็นหน้าคนที่ถือตะเกียงแจ่มชัด เสียงของรามันทำให้ร่างของคนเดินหน้าหยุดชะงัก ตะเกียงรั้วถูกยกขึ้นสูงแสงสว่างจับร่างสูงเพรียวของคนที่ก้าวออกจากพุ่มไม้เต็มที่ ทั้งเนื้อทั้งตัวของรามันมีเพียงกางเกงเก่าๆตัวเดียวมีหนำซ้ำขาข้างหนึ่งก็ขาดรุ่งริ่ง ท่อนบนที่ตึงเคร่งด้วยกล้ามเนื้อของเขามีเหงื่อซึมจนดูเป็นมันเมื่อต้องแสงตะเกียง รามัน คนที่ก้าวเข้ามาหาอุทานอย่างตื่นเต้นก่อนจะส่งตะเกียงให้คนข้างหลัง บุรุษทั้งสองส่งมือให้แก่กันคริมามองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ตื่นขึ้นมาทีละน้อย ในตาทั้งคู่ของรามันและอามานดูชุ่มฉ่ำเมื่อต้องแสงไฟจากตะเกียงรั้ว จนหล่อนมองเห็นวี่แววชอกช้ำเจ็บปวดที่เปล่งประกายอยู่นั่น คนที่เพิ่งมาถึงหันมามองหล่อนแล้วส่งภาษาอังกฤษชัดถ้อยชัดคำอยากจะให้หล่อนรับรู้ร่วมกันว่าเราอยู่ที่หมู่บ้านโมดบารี รามันมีคนส่งข่าวเรื่องอามินุนกับมิชุกผมทราบแล้วถึงได้ลองออกมานี่นึกอยู่เหมือนกันว่าคุณคงจะต้องเดินทางวกลงมาทางใต้เพราะทหารเต็มไปหมดแถบโน้น ที่นั่นไม่มีทหารแน่หรืออามาล รามันถามเมื่อเข้ามานั่งในกระท่อมเรียบร้อยแล้ว ผมไม่อยากพูดว่าปลอดภัยหรอกนะ คุณก็รู้เวลานี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดแค่ไหนรัฐบาลปากีสถานประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศที่โมดบารีเราพอจะซ่อนตัวที่นั่นได้ดีกว่าที่อื่นเพราะตามลำน้ำมีบัวเต็มไปหมดพวกทหารใช้เรือเร็วไม่ได้เลย อามาลถอนใจเฮือกก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ผมเข้าไปที่ดักกา 2-3 ครั้งใครๆกำลังรอคุณทั้งนั้นตั้งใจว่าจะเข้าไปพร้อมๆกับคุณอีกทีผมเตรียมที่ทางไว้ให้ ดีใจจริงๆรามันพึมพำห้วนจัดขึ้นมาว่า ไปกันคืนนี้เลยอาเมา จากโมดบารีไม่กี่ไมล์เรามีโอกาสเข้าดักกาได้ง่ายกว่า ผมคิดว่า จะวกลงไปทางหมู่บ้านดีเลด้วยซ้ำนะนี่ทหารทางโน้นแยะเหลือเกิน ใต้ลงไปเยอะนะคุณคู่สนทนาค้าน ผมไม่มีทางเลือกนี่รามันตอบเสียงเดิมแล้วหันมามองคนข้างๆ ไปไหวไหมแววผมไม่อยากรอจนฟ้าสางศพในแม่น้ำเมื่อหัวค่ำไม่น่าไว้ใจที่ทางแถวนี้เท่าไหร่นักหรอกนะ ค่ะไหวค่ะ คริมาตอบ ถึงหล่อนจะอยากนอนหลับตาสักตื่นอย่างไรก็ตามหากสถานการณ์เฉพาะหน้า ทำให้ต้องรับคำออกไปเช่นนั้น สารีที่ตากไว้กับพุ่มไม้แห้งผึงสมใจนางอาซิยะช่วยเก็บมาพันโอบอย่างคล่องแคล่วแล้วพึมพำให้พรอีกยาวเหยียดเมื่อรามันส่งเงินให้อีกจำนวนหนึ่งเป็นค่าเสบียงที่ขอติดมือไปด้วย คริมาพยายามกล้ำกลืนความเหนื่อยเหน็ดทั้งปวงไม่ปริปากบอกเขาสักคำเดียว ว่าหล่อนรู้สึกอย่างไร หมู่บ้านโมดบารีที่อามาลเอ่ยถึงอยู่ในเขตที่พวกเบงกาลีหนีเข้าไปพำนักมากที่สุด ลำน้ำเต็มไปด้วยกอบัวที่เป็นอุปสรรคกับเรือเร็วของทหารอย่างที่อามาว่าไว้ไม่ผิด ให้เขาสัก30 ตะกะก็พอ คนที่มากับอามาลบอกรามัน เขาจะพาคุณไปถึงดักกาเลยทีเดียว แถวนี้ต้องใช้ทอพาเรือออกไป ใช้เวลาหน่อย แต่ก็ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะหาได้ในเวลานี้นะคุณ คริมานึกถึงดักกาอย่างอ่อนเปลี้ยเต็มที เรือที่หล่อนและรามันกับอาเมาโดยสารมากำลังเคลื่อนไประหว่างกอบัวที่ขึ้นหนาแน่นอยู่ในลำน้ำข้างหน้า คำว่าไม่กี่ไมล์นั้น ฟังดูไม่ไกลเลย หากทุกระยะที่เรือเคลื่อนไป กลิ่นอายของความตายตลอดจนอันตราย ดูจะระอุอยู่รอบตัวและทุกลมหายใจเข้าออกทีเดียว คนเรือใช้ไม้ยาวยันกับพื้นแม่น้ำแล้วพาเรือให้เคลื่อนไประหว่างกอบัวแน่นขนาด ท้องฟ้าเป็นสีครามสวย นี่เป็นฤดูหนาว อากาศจึงไม่ทารุณนัก ไม่มีทั้งลมฝน พายุ หรือความร้อนอบอ้าวให้ทุกข์ทรมานมากกว่านี้ คุณรู้แล้วไม่ใช่หรือ เรื่องข่าวลือว่าอินทิราคานธีเรียกคณะรัฐมนตรีจากดักกา ให้ประชุมที่เดลี ดูเหมือนจะมีเครื่องบินพิเศษไปรับ เรื่องอะไร รามันถามเสียงเข้ม เรื่องการรับรองคณะรัฐบาลชุดใหม่ของเรา ไม่มีเสียงตอบรับหรือไต่ถามแม้แต่คำเดียวจากรามัน ในตาทั้งคู่ของเขาจับอยู่ที่คนเรือซึ่งกำลังใช้ถ่อค้ำพาเรือเคลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆ คริมาพยายามฝืนใจไม่ให้หลับ ทุกครั้งที่เผลอไผลภาพศพที่ลอยมาตามแม่น้ำก่อนจะถึงกระท่อมของนางอาศิยะก็หวนกลับมาหลอกหลอนหล่อนอยู่ร่ำไป แวว เสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหู คริมาเผยอเปลือกตาขึ้นมาอีกครั้งแล้วรีบขยับตัวหล่อนพลอยหลับอยู่กับไหล่รามันนั่นเอง เราต้องเดินกันหน่อยละ เขากระซิบบอกมาอีก ที่ท่าเรือมีทหารเต็มไปหมด ไม่กี่มากน้อยหรอกเราจวนถึงดักกาแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น หรือคะ หล่อนรับรู้ อาเมาแนะนำให้คุณคลุมหน้าเขาบอกมาอีก มีผู้หญิงมุสลิมในดักกาหลายคนยังถือประเพณีบุรดาหรือประเพณีที่ผู้หญิงเก็บตัวและคลุมหน้าคลุมตัวเวลาออกนอกบ้านในบังคลาเทศนี่ ผมว่าจะปลอดภัยดีที่สุด เขาจัดการหาผ้าผ่อนมาด้วยแล้ว คริมาสบตาเขานิ่งๆรามันส่งยิ้มอ่อนโยนที่แม้จะแห้งแล้งเต็มทีให้มาอีกครั้ง แล้วบีบมือหล่อนอย่างปลอบใจ เขาอยากจะโอบหล่อนมากอดไว้ด้วยซ้ำความสงสารเวทนาระอุอยู่ในหัวใจจนพูดไม่ถูกเมื่อนึกถึงอะไรอะไรหลายอย่างที่มาด้วยกันตั้งแต่แรกจนออกเดินทางมาถึงบัดนี้ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าหล่อนกำลังหวาดหวั่นมากขึ้นทุกทีเขาเองก็ไม่ใช่จะกล้าหาญจนลืมตายเมื่อไหร่ กำลังใจที่แข็งแกร่งเท่านั้นต่างหากที่ทำให้ทนทานมาได้จนนาทีนี้ ได้ข่าวญาติพี่น้องผมบ้างไหมอาเมา รามันถามขึ้น คนที่นั่งเยื้องไปตอบ ผมรู้แต่ว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านคุณอีกเลยพวกทหารอาจกำลังจับตาดูอยู่ก็ได้พวกผู้หญิงหนีไปทางเหนือ อาเมาสบตาคู่สนทนาเหมือนจะชั่งใจก่อนจะกล่าวต่อไปอีกว่า ผมไม่อยากให้คุณหวังอะไรมากนักเวลานี้กองทหาร ที่ยึดเมืองฮิลีก็พยายามจะหาพวกใต้ดินมุกตีบาฮินีแทบจะพลิกแผ่นดินทีเดียวผมไม่แน่ใจหรอกว่าพวกที่หนีขึ้นไปทางเหนือจะรอดสักกี่คน คริมาเห็นรามันขบกรามเข้าหากันจนเป็นสันนูนที่สองข้างแก้มท่าทางเขาจะสะกดอกสะกดใจตัวเอง อีกพัก หล่อนจึงได้ยินเสียงเขาเอ่ยขึ้นว่า คุณต้องคลุมหน้าแล้วละเดี๋ยวพอเรือจอดตรงโค้งน้ำข้างหน้าเราจะต้องเดินตัดทุ่งไม่กี่ไมล์ก็จะเข้าถึงชานเมืองไปทางอื่นไม่ได้เพราะทหารกั้นถนนไว้ทุกทาง คนเรือค้ำถ่อพาเรือวาดเข้าหาฝั่งอย่างระมัดระวัง รามันช่วยคลุมเนื้อคลุมตัวหน้าตาให้หล่อนจนมิดชิด อาเมาส่งเงินให้เจ้าของเรือถึง30 ตากะ ก่อนจะขึ้นฝั่ง ท้องนาในฤดูหนาวไม่เฉอะแฉะเช่นฤดูฝน คริมาปล่อยมือตัวเองไว้ในอุ้งมือของรามัน หล่อนได้แต่มองฝาผ้าคลุมหน้าที่มีตาข่ายทีๆเฉพาะช่วงในตาไปข้างหน้า พลางบอกตัวเองว่าอึดอัด เหมือนคนหายใจหายคอไม่สะดวกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ดีกว่านี้นอกจากทำความคุ้นเคยกับผ้าผืนนั้นทีละนิดทีละหน่อยอย่างอดทนที่สุด ชานเมืองดักกาที่อยู่ตรงหน้าบอกสภาพและสถานการณ์ของประเทศแจ่มชัด รถราวิ่งขวักไขว่มากขึ้นทุกที อาเมาเรียกรถรับจ้างได้ที่นั่นเองแล้วส่งภาษาอูดูอย่างระมัดระวังก่อนจะกระซิบบอกรามันว่า เราพ้นด่านกักรถก่อนเข้าเมืองมาได้แล้วแต่ยังต้องระวังตัวให้ดีผมเชื่อว่าแถวดันโมดีบ้านคุณคงจะมีคนจับตาอยู่เหมือนกัน กีอาร์ตคุณจำกีอาร์ตมาซุมเซาดูรีได้ไหม รามันพยักหน้ารับอาเมาจึงกล่าวต่อไปว่า เขาเป็นคนติดต่อพวกที่หนีกลับเข้ามาทุกคน เขาสั่งคนไปบอกผมว่าไม่อยากให้ใครถูกฆ่าถ้าคุณถึงดักกาเมื่อไหร่แล้วก็เขาต้องการพบตัวด่วนผมให้คนหาที่พักชั่วคราวให้คุณแล้วนะ เอาอย่างนี้ให้รถผ่านไปแถวดันโมดีคุณจะได้เห็นบ้านช่องพอสบายใจส่วนเรื่องจะกลับเข้าบ้านค่อยคิดกันอีกที คริมาปิดปากเงียบ รถผ่านไปตามถนนสายใหญ่ในเมืองถุงทรายบังเกอร์และทหารปากีสถานตามจุดสำคัญสำคัญพกอาวุธเต็มอัตราศึกกลาดเกลื่อนไปหมด พวกนักข่าวต่างประเทศที่อยู่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนั่น อามาวบอกมาอีก รถผ่านโรงแรมที่ว่าพอดีก่อนจะอ้อมไปยังถนนอีกสายครู่ใหญ่คริมาก็เห็นที่ร่มรื่นด้วยแมกไม้สีเขียวครึ้มสองฟากถนน บ้านช่องในบริเวณนี้ไม่แออัดดูสกปรกอย่างสลัมบางแห่งในเมืองที่รถผ่านไปเมื่อครู่ ตึกรามบ้านช่องแต่ละหลังแม้จะเก่าแต่บอกถึงงานช่างปูนที่ประณีตมีค่า บ้านผมเสียงรามันแหบพร่าเมื่อกระซิบพอได้ยินเขาชี้มือไปที่ตึกหลังใหญ่สีเทาที่มีสนามหญ้ารกรุงรังอย่างปราศจากคนดูแลเอาใจใส่ ต้นไม้ใหญ่ทอดกิ่งก้านสาขาใต้เงาร่มครึ้มดูน่าสบาย ดอกไม้หลากสียังชูช่อไสวปนกับกอหญ้าสูงๆให้เห็น อาเมามองหน้าเขาอย่างเห็นใจ ถ้าคุณอยากมาที่นี่แล้วก็ ผมจะให้กีอาชลองส่งสายมาดูว่ามีอันตรายหรือเปล่า ที่ที่จะอยู่คืนนี้อาจจะไม่สะดวก อยู่บนชั้นสองเหนือร้านขายเครื่องเทศในตลาด คุณอย่าลืมแสดงตัวว่าเป็นพวกบิฮาริสก็แล้วกัน รามันรับคำ คริมามองตึกใหญ่หลังนั้นจนลับตา มือของรามันยังกุมมือหล่อนไว้มั่น อามาวมาส่งจนถึงตลาดที่ว่า ผมจะมารับคุณพรุ่งนี้ ถ้าได้เรื่องจากกีอาร์ตบางทีคุณอาจแอบเข้าไปอยู่ที่บ้าน ก็ได้นะ ถ้าระวังตัวดีๆ มีทางเข้าออกข้างหลังนะ อามาว เรือนคนใช้อยู่ห่างออกไปจากตึกใหญ่ เราอยู่ที่นั่นก็ได้ ถ้าจำเป็น ตกลงให้ผมรู้เรื่องจากกีอาร์ตกับคนของเขาซะก่อน ร้านเครื่องเทศนั้นถูกปิดตายด้วยไม้กระดานหลายแผ่น อาเมาขึ้นมาส่งจนถึงห้องพักชั้นบน ฝุ่นละออง ความสกปรกจับตัวอยู่ทั่วไป แต่คนที่จัดการเรื่องที่อยู่ก็เตรียมเสื่อ มุ้ง หมอน สะอาดพอสมควรไว้ให้แล้วที่มุมห้อง ยังเตากาน้ำ และของจำเป็นในการหุงต้ม 2-3 ชิ้น ขอบใจนะ อาเมา รามันยื่นมือไปจับมือคนข้างหน้า ไม่เป็นไร เราดีใจที่คุณมาถึงดักกาได้เรียบร้อย นุรุนอามิลก็อยากพบคุณ ท่านพูดถึงอยู่บ่อยๆ อาเมาพูดพลางเขย่ามืออีกฝ่าย ก่อนจะหันมาบอกลาคริมา แล้วลงบันไดไปในที่สุด เกือบ4 โมงแล้ว รามันดูนาฬิกาข้อมือ หิวหรือเปล่า เขาถามหล่อนอย่างอ่อนโยน เมื่อค่อยๆเลิกผ้าคลุมหน้าขึ้น แล้วเลยรั้งตัวมากอดไว้ เรายังไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ คริมาถามเสียงอ่อยๆ ยังไม่มีใครรู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าผมต้องไปพบกีอาสซาดูรีพรุ่งนี้ คุณจะพออยู่ที่นี่คนเดียวได้ไหม ค่ะ ค่ะ หล่อนรับคำ พยายามไม่ให้เขาเห็นน้ำตาที่ชักจะรื้นๆขึ้นมา รามันโอบร่างในอ้อมแขนกระชับขึ้นอีก หัวใจสะท้อนสะท้านด้วยความเวทนาหล่อนจนบอกไม่ถูก เขาจัดแจงต้มน้ำและหยิบจัปาตีออกบิส่งให้หล่อน ถึงอย่างนั้นก็กลืนไม่ลงอย่างที่ต้องการ ผมจะพยายามติดต่อท่านทูตให้รู้ว่าเรามาถึงดักกาแล้ว เขากระซิบแผ่วๆขึ้นมาอีกครั้ง ในความมืดที่โรยตัวเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้เล็กน้อย คริมาซุกหน้าลงกับไหล่เขา เสียงที่เปล่งออกไปนั้นพริ้วแผ่ว ฉัน อยากจะพูดกับพ่อถ้าเป็นไปได้ แต่ฉันยังไม่กลับไปอิสลามาบัดหรอกนะคะ ฉันยังไปไม่ได้ ฉันเป็นห่วงคุณ แวว รามันถอนใจเฮือก ความปลื้มปิติซาบซ่านอยู่ในหัวใจ คุณหมายความอย่างที่พูดจริงๆเหรอ เขาถามออกไปด้วยเสียงแหบพร่าเต็มที ค่ะ ค่ะ หล่อนรับคำซ้ำแล้วซ้ำอีก ก่อนจะร้องไห้ออกมาเบาๆ ฉันทิ้งคุณไปไม่ได้ ตอนแรกนั่น ฉันคิดอยากกลับบ้าน อยากไปหาพ่อ ผมเข้าใจ เข้าใจดีแล้ว อย่าร้องไห้ เรามาถึงดักกาแล้วนะ ยังอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครล้มหายตายจาก พระผู้เป็นเจ้าทรงเมตตาออกอย่างนี้ คุณต้องเข้มแข็ง นึกหรือว่าผมอยากส่งคุณกลับไปหาท่านทูต เขาจูบแก้มเนียนที่ชุ่มด้วยน้ำตาของหล่อนอย่างแผ่วเบา คุณต้องพักมากๆ นอนให้หลับ พรุ่งนี้ผมจะไปพบกีอาร์ตแล้วจะรีบกลับ อย่าร้องไห้นะแวว คุณเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดของผมรู้หรือเปล่า คริมารับคำอยู่กับไหล่เขานั่นเอง หล่อนเพลียเสียจนหลับปล่อยไปในเวลาอันรวดเร็ว แม้รามันเองก็อยู่ในสภาพไม่แพ้กัน